สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเป็นอย่างไรบ้างคะ สลากกินแบ่งรัฐบาล 367 336 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 21 ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดี และยังเป็นกำลังใจให้กับท่านที่ผิดหวังเสมอนะคะ คลิปนี้เก็บตกความฝันในคืนวันที่ 15 และท้ายคลิปจะเป็นฝันต้นงวดในคืนวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ ฝันแรกนะคะ ฝันของแม่สามีฝันว่าด่านตำรวจจับ แล้วขอดูบัตรประชาชน เลขท้ายบัตรประชาชนของท่านคือ 791 ท่านผู้ฝันเกิดวันที่ 14 พ.ศ. 2501 ต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามอเตอร์ไซค์หาย ทะเบียนรถของท่านคือ 376 ฝันต่อมาค่ะ ผู้หญิงฝันเห็นผีเปรตอยู่ที่บ้านของท่าน บ้านเลขที่ 59/4 คนฝันอายุ 27 ย่าง 28 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่ามีเด็กผู้ชายมาเอาพระที่บ้าน เขายกไปทั้งถังที่ใส่พระเยอะมากเลย บ้านเลขที่ 24/313 คนฝันอายุ 34 ย่าง 35 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าสามีเก่าวิ่งมากอด ท่านผู้ฝันโมโหจึงวิ่งหนีเขาขึ้นทะเบียนรถ 1303 จากนั้นในฝันเขายังบอกว่าถ้าจับได้จะจูบแก้มสัก 33 ทีนะ ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าลอตเตอรี่ที่ออกในฝันหมายเลข 662 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 22 ท่านผู้ฝันเห็นตัวเลขเป็นสีน้ำเงิน ในฝันท่านผู้ฝันไม่ถูกลอตเตอรี่ ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันเห็นรถเครื่องอยู่บนหลังคาบ้าน ป้ายทะเบียนรถของท่านคือ 1886 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนมาระเบิดอยู่ที่บ้าน บ้านเลขที่ 22/3 ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนจริงๆ คือ 3159 ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าเจอด่านโดนตำรวจจับ เพราะว่าพรบขาด แต่ท่านผู้ฝันไม่ได้ให้เลขท้ายของพรบ ทะเบียนรถของท่านที่ขับในฝันคือ 5146 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าวิ่งหนีคล้ายจะถูกสุนัขไล่ ในฝันท่านวิ่งเหนื่อยมากเลย สักพักสามีขับรถมารับ ทะเบียนรถที่เขาขับมาในฝันคือ 6276 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าลูกสาวถูกรถชนเสียชีวิต เมื่อท่านวิ่งไปถึงศพแรกเป็นใบหน้าของเด็กในหมู่บ้าน ท่านผู้ฝันจึงวิ่งตามลูกสาวออกไปที่ถนน แล้วทรุดเข่าลงร้องไห้หนักมากเรียกชื่อลูกสาว จนสะดุ้งตกใจตื่น ความจริงแล้วลูกสาวของท่านยังสบายดี เขาเกิดวันที่ 27 เดือน 8 พ.ศ. 2561 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วเขียนตัวเลขให้ 861 ในฝันท่านได้ใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปไว้ด้วย คุณพ่อเสียแล้วเมื่อท่านอายุ 81 ปี เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านผู้ฝันคือ 7861 ต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ารถถูกชนตีลังกาลงคลอง คนในรถเสียชีวิตหมดเลย ทะเบียนรถที่ท่านฝันถึงคือ 4623 ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่ารถไฟไหม้แล้วพากันช่วยกันดับ ทะเบียนรถที่ท่านฝันถึงคือ 3403 คนฝันเกิดวันที่ 28 เดือน 1 พ.ศ. 2534 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าลูกสาวเอารถของท่านไปชนพังยับเลย แล้วในฝันประกันบอกให้รอเคลมจำนวน 30 วัน ทะเบียนรถที่ฝันถึงคือ 9.958 ลูกสาวของท่านเกิดวันที่ 21 เดือน 5 พ.ศ. 2544 ฝันต่อมานะคะ จะเป็นความฝันสุดท้ายที่นางแมได้เล่าในคลิปนี้ค่ะ ผู้หญิงฝันว่ามีคนมาพังประตูห้องของท่าน เลขที่ห้อง 417 เลขที่ที่อยู่คือ 25/30 แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางตัวเลขที่นำมาเสนอนะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ